แ,แ,ลและตอนสุดท้ายคนที่ถูกมันคงต้องเป็นเขาและไม่ต้องซ้อนในคนที่เมามันคงต้องเป็นฉันเธอชอบมาถามว่าฉันนเมาหรือยังเธอไม่ต้องถามว่าฉันจะเอาหรือยัง ยังมอบอกว่าเธอเจ็บพวกเขาทำร้ายมาพูดใจข้างคาน้ำตายสอนทุกคนจะกอกไว้ล้างตามีเวลาโทรบอกเดี๋ยวไปกอดตอนเช้ามาหาการที่เดิมได้หรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่าให้เธอมานอนได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ข่าวเป็นไรหรือเปล่ารักที่เธอฟังบอกกี่ั้งว่าตัวฉันแล้วกลนาที่ถูกมันคงต้องเป็นเขาและไม่ต้องซนในคนที่เมามันคงต้องเป็นฉันเธอชอบ เธอไม่ต้องถามว่าฉันจะเอาหรือยังเรื่องเจอม่แคนกันจะบอกให้ฉันควรสัทธาฉันว่าเธอพักกันเพราะเดียวว่าเขาก็กลับมาเป็นตายร้ายดีฉันก็คงจะไม่เอาคนอย่างเธอใครเขาจะรักคนอย่างเธอใครเขาจะจริงเขาจะจังคนอย่างเธอใครเขาจะผูกเขาจะพันคนอย่างเธอโ้าทีคนดีตอนนี้ไม่ใช่เวลาเมา มันคงต้องใช้เวลาเรามันอยู่กันครบมันคงไม่ใช่เวลาเอา,าจะคงต้องรอเวลาเมาเดินทางสาวันผมแมมเราทุกจังหวัดไม่เมาผมไม่กลับไม่มีคืนผมคงนอนไม่หลับเธอทอดเสื้อในเสื้อไม่้อนใส้ท้ายแล้วคนที่ถูกมันคงต้องเป็นเขาและไม่ต้องสนในคนที่เมามันคงต้องเป็นฉันเธอชอบมาถามว่าฉันนเมาหรือยัง เธอไม่ต้องถามว่าฉันจะเอาอย่างไอ้ยแค่นี้แน่ you know me จะจะพูดว่ารักแล้วเขาได้รักเธอหรือเปล่าตอนที่เขาไม่รักแล้วเขาได้เห็นเธอหรือเปล่าไม่ต้องสนคนอย่างฉันก็แค่คนไม่เอา,เอา,เอาแล้วเธอจะรับได้หรือเปล่าเธอตอนเขาหลอกแล้วก็ปล่อยไว้ท้ททททายซอยแล้วฉันจะตอกได้ท้ายถอยขอแค่เขาบอกไม่โปรจะปล่อยให้ฉันหน่อยอะหล่อยจะปล่อยจ<อ>น,ยนท้ายแล้วคนที่เธ โนในคนที่เมามันคงต้องเป็นฉันเธอชอบมาถามว่าฉันเมาหรือยังไเมเธอไม่ต้องถามว่าฉันจะเอาหรือยังยังมในตอนสุดท้ายแล้วคนที่ถูกมันคงต้องเป็นเขาและไม่ต้องสนในคนที่เมามันคงต้องเป็นฉันเธอชอบมาถามว่าฉันเมาหรือยังยัไม่มเธอไม่ 他们像将要怎样？养你仍没想，我